สวัสดีครับ มาพ้อกับสไตล์ ธนากรนะครับเนาะ มื้อนี้มาบ้านน้องบูมนะครับเนาะบ้านน้องบูมนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งว่าน้องบูมจะได้ตัวใดนะครับเนาะ เรามาถามยายกันนะครับเนาะน้องบูมก็อยู่นี่แหละครับนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับว่าน้องบูมจะได้ตัวไหนนะครับ มาดูด้วยกันเลยนะครับผม สวัสดีครับเจอฮอตหน่อยนะครับเนาะน้องบูมเลขได้ตัวไหนอีกอ่ะ ได้ตัวนี้ใส่เดี๋ยว ใส่สีเบิ้ง ตัวไหน ตัวนี้ใส่สีไหมสีไหมลุงนิ่งไม่เห็น
ตัวนี้
ตัวนี้อีกแล้วเลขสองเนี่ย โอเคมีตัวไหนอีกวะเฮ้ยมี ตัวนี้ออกอีหลีบ่ล่ะ ฮะ ออกอีหลีบ่
ตัวนี้คือกระชงอ่อนด้วยนะ
ใส่อันตัวไหนคืออันสองอันไปไหน
นั่น
16เนี่ยเอ้ามองไหนก็
มองอันนี้
มองนี้
อย่าตีมั่วนะ
บ่ไอ้มันสี่อันสองแล้ววันนี้ก็จะมีอันสองตัวอีกเนี่ยว่าซั่น
อืม
อ๋อเนี่ยมา อ๋อมีอันสองตัวนี้อีกจ้า
ตัวลุ่มเบิดแล้ว
ตัวลุ่มหมดแล้วตัวลุ่มบ่มีแล้วแม่นบ่ โอ
มัน้เยอะ
ตัวลุ่มบ่มี แล้วก็ไอ้ เอาสิให้ลุงเบิ่งไหมนะตัวใดเอา เตี่ย โอ้ นะครับเนาะนี่ครับมาหาน้องบูมแล้วนะครับเนาะ น้องบูมซี่ใส่2กับ16นะครับมี2ตัวนี้นะครับแถวล่างบอกว่าไม่มีน้องบูมบอกว่าไม่มีนะครับเนาะแถวในบ่มีนะครับเนาะ โอ้มาขนาด มาบัดเนี่ย มาฝันนะจ๊ะ
เออฝันว่าเหยียบแตะขี้
โอ้ฝันว่าอย่าตะกี้
เออ โอ้บ่
มันถึงโค
เป็น แต่มันว่า
ตัวนี้บ่เอาลงไป
เด็กน้อยขี่ใส่เดี๋ยวได้ห่อไว้จั่งซั้นได้ถมขี้เขาจั่งซั้นเออ
เดิม
นี่ฝันว่าเหยียบตะกี้
เดิ ม
อืม
เหยียบตะกี้ ได้เงินอีกตัวนึงก็น้องบุ๋มอีกตัว
มัน
นั่นบ่
เดิม
มัน
น้อง
ตั้ม
บ่ได้
บูมบอก
ตั้ม
มันบ่
2กับ
ตั้ม
นั่นดอก
16เนี่ย16เนี่ย สองตัวเนี่ยมาสองตัวเนี่ยมีว่าซั่น
เดิมบัดบอบ
16อ่ะ
<laughs>
2กับ16 เด้มันสี่อ่ะ
ตั้ม
ตัวบ่ล่ะ ออกเฮ้อจั่งใดออกบ่
ออก
ออกติ
ออก ได้แต่ละ
ออกตะวันที่หนึ่ง
ออกรางวัลที่หนึ่ง
ออกวันที่หนึ่ง ออกตัวออกแล้วมาที่นาย ตัวที่สี่แมันบ่ ตัวที่สี่ ไปสี่ไม้มันก็น่าป่ะ ไปสี่ไม้ก็น่าป่ะที่เบิ่งคักๆมันก็น่าตัวใดป่ะ
เออเอา
เลขออกเลขตัวนั้นออกแค่แน่นอนนะครับเนาะนี่คือเลข2 4อีกแล้วนะครับเนาะ นะครับกับตัวใดอีกเมื่อกี้ได้สี่ตัวใดอีกที่ว่ามันออกอ่ะ ตัวเลข2มันว่ายังไงก็ออกแท้ๆครับถ้าว่าน้องสี่ดุปานนี้นะครับเนาะ สุดยอดเลยครับนี่นั่น2คือเก่าครับ4ยังไงก็2คือเก่านะครับเนาะ นี่แหละครับพยายามจับเหรียญนะครับเด้อเมื่อกี้ ออกเต็มๆนะครับเนาะ4004ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะงวดนี้ก็สิอาจสิเป็นคือเก่านะครับเนาะ ทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมถือบ่ ถือบ่
มันเบิดเลย
ถือท่านั้น
มันเบิด
มันเบิดแล้วบ่เนี่ย
มันเบิดเลย
อันนั้นมันเบิดแล้วสีตั้งว่างๆแล้วครับบัดนี้มันเบิดเลย
มันเบิดช่องอัน
โอ้ย 20อีกแล้วล่ะครับ
เลย
ว่างวดที่แล้วมา44แล้วก็เสียนว่างๆนะอะไรวะ มาเนี่ย2002มาอีกอะนะครับเนาะให้ พยายามพิจารณานะครับเนาะ เพราะว่าน้องเคยซีแบบนี้ครับซีปั๊บตัวนั้นนะครับ นี่เป็นยังไงจากน้องบูม
แม่ใหญ่
งวดที่แล้วก็ซีซองว่างครับงวดนี้ก็ซีซองว่างว่าแถวหลังแถวล่างบ่มีนะครับเนาะแถวล่างบ่มีว่าซั่น
แม่ใหญ่ก็บ่รู้จักเอาคือกัน
นะครับเนาะอย่าลืมนะครับเด้อ บทเรียนก็เคยมีแล้วนะครับจากน้องบูมนะครับน้องบูมเคยชี้สี่แล้วก็ชี้ที่ ว่างๆนะครับเนาะ ชี้ที่ว่างๆนะครับเนาะ <coughs> นะครับเนาะ นะครับก็โอเคนะครับสำหรับน้องบูมนะครับ นะนี่คือน้องบูมนะครับเนาะ นี่ครับนะครับ น้องบูมให้มาเต็มที่เลยครับเนาะ นี่ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดนั่นก็ นะครับเนาะ นะครับเนาะ อันนี้บ่มีบ่มีก็บ่ต้องซี่ซี่ตัวมี นั่นแหละ16นั่นแหละ
ตัวอะไร
16ก็มีครับ16อีกแล้วชี้อีกแล้วครับชี้แล้ว16นะครับ
บปุ่มบปุ่มบปุ่มจะเอาตัวนี้
เอาเจ้าตัวนี้บักบูมเจ้าตัวนี้
ตัวนี้
โอ้บักบูมเจ้า16เอาบานเนี่ย แน่นอนบนรางแล้วกูว่าเนี่ยนะ บนรางอีกแล้วพี่น้องเลยขอโทษนะครับบอกบ่มวนนะครับเนาะเมื่อกี้นี่ครับเนาะ นี่คือน้องบูมนะครับ น้องบูมให้มาแล้วครับน้องบูมมักตัวนี้ครับ น้องบูมมักตัว16เนี่ยออกแท้ๆได้เลยครับเนี่ย2ตัวเนี่ย มี2กับ16เนี่ยครับน้องบูมชอบ16มักตัวเนี่ยมักตัวเนี่ยประสันน้องบูมออกตัวไหนออกแท้ๆนาย ออกแท้ๆบ่ ออกแท้ๆมันบ่ ครับน้องบูมชอบเลข16นะครับเนาะให้มาดูกันนะครับเนาะจากน้องบูมนะครับ นี่ครับ ชี้2นะครับวันนี้มาชี้16นะครับนะครับเนาะ ว่าออกแน่นอนว่าท่านน้องบูมว่าออกว่าท่านมานะครับเนาะ นี่ครับคือน้องชี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า น้องมาปั๊บน้องก็ชี้ตัวนี้ไม่ลืมครับไม่ลืมนะครับเนาะไม่ลืมนะครับแล้วก็น้องชอบตัวนี้นะครับคือ16นะครับเนาะ นี่คือน้องชอบตัวนี้นะครับเนาะให้ดูจับตาไว้ดีๆนะครับเนาะ แล้วก็น้องมาชี้อันที่เปล่าด้วยครับนี่นะครับเนาะ ถ้าท่านไหนที่ ตอนที่น้องบูมข้างบนตอนนั้นนะที่มีว่างเปล่าตอนนั้นนะครับจะมีเลข4นะครับมี4แล้วก็มี4ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่างๆน้องบอกว่าไม่มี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 เนี่ย มันออก2002เอ้ย4004เลยครับนะครับน้อง44แล้วก็4ว่างๆนะครับเนาะ แล้วงวดนี้น้องชี้เลข2ปั๊บแล้วก็มาชี้ตรงที่ว่างๆครับนี่เพราะว่านี่ก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีนะครับแต่ชี้ตรงนี้นะครับ จะชี้ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเลข0 2กับ20นะครับเนาะอย่าลืม แล้วก็น้องชอบ16จะบอกว่าน้องบูมว่าชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้มันมี790 <laughs> ตัวที่16เลยนะแต่น้องชี้ตรงนี้นะครับชอบตัวนี้ชอบตัวนี้นะครับ นะครับน้องชอบตัวนี้คือวันที่16ก็หวยออกวันที่16บอกครับเนาะ คือตัวนี้เขาบอกชอบตัวนี้เขาบอกว่าชอบผมก็ไม่เข้าใจนั้นว่าน้องชอบแบบไหนเด้อครับเด้อเมื่อว่าน้องจิมักแบบไหนเพราะว่าน้องซี่ใส่16ก็คือหวยออกวันที่16เป็นบอกครับ เนาะครับเนาะ เห็นว่าชอบตัวนี้ก็วันที่16มันก็ต้องออกอยู่แล้วครับนี่ นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับว่าน้องจะได้มายังไงตัวไหนนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือน้องนี่จะชี้ตลอดนะครับตั้งแต่มาตั้งแต่โน่นนะครับตั้งแต่เสาร์ที่แล้วนะครับน้องก็ชี้ตัวนี้แล้วมาวันนี้น้องก็ชี้ตัวนี้อีกครับชี้ตัวนี้แล้วก็บอกว่าตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีครับให้พิจารณาเอาเหมือนงวดที่แล้วนะครับงวดเมื่อก่อนนะครับงวดที่แล้วนะครับนะแฟนคลับทุกท่านนะครับให้พิจารณาเอานะครับเนาะ นะครับพิจารณาเอาตอนที่40จะน้องจะชี้อยู่ตรงนี้นะครับ4นะครับ แล้วตรงนี้เป็นช่องว่างน้องก็ว่าตรงนี้ไม่มีไม่มีไม่มีมันออก4004แหละครับนะครับเนาะอันนี้คือพิจารณาจับจุดให้ได้เนาะของน้องเนาะครับเนาะ แต่น้อง ชอบมากๆก็คือ16เขาบอก เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย16นะครับเนี่ยน้องว่ามักอันเนี้ยมักอันเนี้ยน้องบอกว่ามักอันนี้ นะมัก16นะครับเนาะ นะครับอาจจะบนทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับของน้องบูมนะครับให้พิจารณาเอาด้วยครับเด้อพี่น้องเลยโอ้งามหลายนะครับ สำหรับน้องบูมนะครับเนาะที่งามหลายครับที่ว่าบอกเลขนะครับเนาะ ตั้งแต่ก่อนมีได้บอกปรยาย ตั้งแต่ผมมาเนี่ยได้บอกผู้ใดบ่
บ่บอกค่ะ
บ่บอกใครเลยแต่
เออ
ไลล่าล่ะ
บ่บอกไผมาบอกแทนว่างวด40กับ
โอ้
นี่ละเนี่ย
อ๋อก็งวดนี่คือสองงวดนี่เนาะ
เออ
นี่ละ
สองงวดนี้
นี่ละครับ ให้นั่นเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าน้องบุ๋มกำลังบอกเนาะยายเนาะ
กำลังบอก
กำลังบอก
กำลังงานเข้าพรรษานะผู้ใดมาถามไล่หนีเบิด
ตอนย่างกำลังจะ
หนีไปหลวงตาพระท่านลงมาไปหนีไป
รถคันนี้จะไป
อันนี้ น้องชี้สอง สองแล้วก็ชี้ว่างเปล่านะครับอันนั้นก็จำไว้นะครับเด้อที่มันออก4004นะครับนี่น้องก็ซี่แบบนี้แล้วครับซี่เหมือนคือเลขซี่แล้วน้องชอบตัวไหนรู้ไหมครับน้องชอบ16ครับเนี่ยนะให้20021661เลยเนาะ
คร
นคัรชม
บ
20 02แล้วก็1661เนาะเนาะครับเนาะ นี่ละคือน้องซี่บอกว่ามักตัว46ว่ามักตัวนี้ว่าซั่นว่าเนี่ยมักตัวเนี่ยน้องบูมว่ามักตัวนี้ แต่ว่า2คือ4ดูแท้ซั่นนี่เด้อเนี่ยคือมันสิออกบนล่างเลยน้องบูม
สองเลยสี่บ่ขาดจักเที่ย
แม่น2ใน4บ่ขาดเลย นะครับ อาจจะเป็น2002แล้วก็1661ก็ได้นะครับ อาจจะออกบนทั้งบนทั้งล่างเนาะถ้าบุญวาสนามีกับน้องบูมนะครับคือน้องบูมจะให้โชคให้ลาภนะครับเนาะ
แม่ใหญ่เที่ยวถามก็ไปสี่สองตัวเดียวนั่นน่ะ
เจ้าเที่ยวถามกับ42ตัวเดียวคือเก่า
เออ
โอ้ แสดงว่า2ที่มาแห้งครับนี่เนี่ย
อันสี่สองตัวเดียวมึงจะให้แม่ใหญ่เอาอันไหนใส่สั่นว่า
มันเป็นซีซั่นว่างไว้ได้ป่ะนะอีกก็ผมไม่ถามมาอันนี้บ่มีอันนี้บ่มีคือตอนที่ว่า4004อ่ะ
อืม
อันที่ว่างๆน่ะ ไปซีตั้งล่างน่ะสองเทียน่ะไปซีหันน่ะ สูตรเดียวกันเป๊ะเลย
ก็ไปซื้อคือเบิดเออบ่ออก
ไปซีเล็กซีกับสีแดงว่าบ่ออก
บ่ออก คือของ
นั่นนั่น
อันนี้บ่ออกทำไม
อ่า
อันนี้ออกกันแล้ว
ทาง
มันก็คือสองตัวเดียว
42ตัวเดียว
อืม
มันก็42ตัวเดียวมากับ4เนาะ
อืม
ตามกินเด็กน้อยมันจะเริ่มมาได้มันสิ4มั่วได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
ถ้ามันบ่ได้หรือมัน4ตัวนั้นเนาะเด็กน้อย
เออพองั้นโตก็มาเข้าไปกิน
อืม
บอกฟังงเงื้อฟังฟังงบ่มือเข้ากึ่งรู้ฟังง
น่ะ
อันนี้ก็ย้ายว่าฟังว่า
อ่า
เงื้อก็เงื้อว่าฟังมันก็ไปซื้อสองตัวเดียว
42ตัวเดียว
อืม
นั่นละที่ออก22 2002เลยเนาะ
อืม
2002ซื้อบางซื้ออันนี้น้ำก็ได้เนาะเขาเรียกว่าซื้ออะไรนะ ซื้อเบิ้ลน้ำก็ได้22น้ำเนาะ
อืม
เนาะเพราะน้องสี่ดุใช่ละเกิดขึ้นเลข4เลข4เลยครับนะครับเนาะมาแท้ๆครับท่านน้องบูมสี่จังซี่นะครับ มาเลยนะครับเนาะ แล้วก็น้องบูมว่ามัก16บัดน่ะมักตัวนี้ว่าซั่นว่ามาจีบอกอ่ะอ้าวแสดงว่าตัวนี้ก็สิมาอีกเห็นบ่ล่ะ
ตะกอน
ขอให้เป็นบนเป็นล่างเด้อน้องบูมเอ้ย
ตะกอนผู้
ขอให้เป็นทั้งบนทั้งล่างเด้อเรื่องน้องบูมอะ
มาถามกับบ่ปากผู้มาถามกับบ่เว้า
อืม
อาจารย์เลยออกก็ได้ก็มาเว้าหนี ไปเลย
อ่า
อืม
เขาว่าใคร
คือบอกคนไงมันไงคือ
บอกคนไงใคร
อืม
บอกคนไง
บอกคนไงตัว
บอกคนไงตัว
อืม
บอกคนไง
ก็ทางว่า
นี้
อาจารย์เลยออกก็ได้หือก็มาเว้า
อืม
เขาบอกใคร
บัดออกพรรษาแล้วก็แบบว่ามึงมาต้องคอยซื้อเลขซื้อตัวเดียว
อืม มางวดมาหาน้องหัวก็มาบอกเนาะ
อืม
นี่แหละเขาเรียกว่าบุญวาสนามีร่วมกันน้องบุ๋มเอ้ย นะครับเนาะ
มาซื้อเลข
ผู้อื่นมาถามก็บ่ปากบ่บอกนะครับเนาะ
บ่ปากบ่เว้าบ่บอก ก็ว่า ก็พัดบอกมึง ผู้ใดถามก็ไปซื้อตัวเก่านะ
แม่นบ่ผู้ใดถามว่า4ตัวเก้าเลข2ตัวเก้า
เลขของตัวเก่า
อ๋อ แล้วผมมาเนี่ยบอก4ช่องว่างพร้อมเลยนั่นบอกมองอันนี้ก็บ่มีว่าซั่นเหมือนกับ
มัก อืม
งวดมันหันเลยเป๊ะเลยมัน4 อะมัน4งวดมันหัน
อืม
คือ4 หม้องว่าง
งานเลขออกตัวใด
เลขหลายๆมันบ่4เนาะมัน4 หม้องเลข2กับหม้องว่างๆเห็นไหม
อืม
หม้องนี้ก็บ่หม้องนี้ก็บ่มี
ธรรมดามันคือลืมบ่เด้อ
งานตามตลาดสิลืมแล้วเด็กน้อยส่ำเนี่ยมันบ่นั่นเนาะ
เออกันก็เสาก้อนพุ่นเนาะ
อืมแต่เสาก่อนมันก็ 4แต่ 2
ถามมันก็ซื้อเจ้าของเอ้าผู้ใดมาขายมันก็ไปซื้อของตัวเดียวคือเก่า
อืม4 2ตัวเดียวคือเก่า
อืม
ตอนนี้นะครับก็เบิ่งเอานะครับว่าคือน้องบอกแล้วนะครับเนาะ ก็ ยายเพิ่นก็บ่ให้ฟังนะครับ แต่ว่ายายบ่ฝันนะครับเด้อยายบ่ทันฝัน
เห็นรถแมคโคร
นะครับเนาะ เดี๋ยววัน
ไป
อืม
มื้ออื่นก็มาคือเก่าแล้วครับผมมื้ออื่นผมก็มาเล่นผมก็จะมาเล่นกับน้องมาทายให้เบิ่งอีกครับว่าน้องจะซี้ตัวเก่าอีกบ่ครับเนาะครับเนาะให้มาดูหวยตัวเก่าของน้องอีกไหมนะครับเนาะ
ปิดเบิด
มันจะเป็น
มันง่ายก็ตัวเองก็ซื้องวดเดียวมาบาง
แม่น
ติง
ซื้อแต่4114
เออซื้อก็ซื้อ
แฟนคลับคือกัน แฟนคลับก็ซื้อแต่4114
บัดนี้ผู้มันง่ายกินเรา
นะครับเนาะ อืม
เมาเบิดคืน
เอ่อ
เขาเอาเรา มือเลขคือออกมา
มื้อเลขสิออกก็
เออมึงก็บ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มา
ก็บ่ได้แก้ให้ฟัง
อืม
บัดนี้ โอ้ยจะมาเหลือเขาเลย
ฝันจ้ะ
ฝันเขาเอาเราซื้อถือมาตั้งให้โป๊กจ้ะ
อืม
เอากินซะว่าสั่ง
อืม
ก็ขอกันเงินกินเงินกินเมาเบิดคืน
อืม
หากก็ออกก็เออเบิดคืน
อืม
หมยาคืนนั้นก็แอะแอะรู้อัง เอามันบ้าแล้วกูเนี่ย
อืม
คนได้กูฝันว่าไงว่าสั่ง
<chuckles> มันเขาเราที่มันออก40น่ะ
เออ บัตรจะไปซื้อเลข ซื้อศูนย์บ่เอาเอาซื้อเอาจะซื้อเงินหมดอ่ะ
เอาแต่ 41จ้ะ
อืม
คือกันเอาแต่41ผมบ่ได้ซื้อดอกแต่ว่าแฟนคลับอะเอาแต่41คือกัน
อืม
ผมบ่ได้เล่น เลขจักเที่ยเด้ผมบ่เล่น
จ้า
เดิน
เอาให้มันง่ายนะล่ะ
อืม
เงินสิบพวกเงินสิบเอาตัวใหญ่สั่ง คือยังซื้อสั่งมา
อืม
รถเหลียง แม่หลุด
เบิดเท่าไหร่
รถ
ก็คืออันเนาะคือสองตัวสามตัวเนาะ
รถแต่ง
มันว่าเบิดร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันง่ายจะเอาตัวใหญ่สั่งว่า เปอร์เซ็นต์กูเอาซื้อยังไง
<chuckles>
โอ้ย40ก็บ่ว่า
มาไก่ดอก
นะครับเนาะ
โอ้ มันดวงบ่มีอื้อว่ะ
ครับ
คันดวงมีเฮ็ดจั่งใดมันก็ถือก็ดวงบ่มีสิให้เจ้าของว่า
แม่นเด้อยาย
ว้า
เนี่ยคือว่าบุญวาสนาของคนเนาะบ่คือบ่มันบ่เท่ากันเนาะ
อืม อืม อืม
มันบ่เท่ากันเนาะขนาดอยู่กับหลานแท้ๆน่าจะได้บักหลายๆบ่แม่นเนาะนะครับ
อืม อืม
คือ บ่ทันได้ฮอดบุญบ่ทันฮอดหลานแต่แม่นหลานฮอดบุญว่าจั่งไง
ประเทศพวก
<laughs> นะครับก็
หลานบอกซื้อตัวเดียวกับฝันว่าหามผีลงเฮือน
อืม
หามปูปืนเนี่ยลงเฮือน โอ้ยตายแล้วตายอีกก็เนี่ยว่าซั่น
อืม
จะไปต่อเลย
ก็หามก็ซื้อคนหามลงมาแล้วเนาะกับผีก็สูงเลยเนาะ
หาใจ ละ
อืม
รถทิ้ง
ก็ปานนั้นก็ยังเอาบ่เป็น
อย่างรถทิ้ง รถ
บักคืนเลยคือออกฝันว่ามากินเหล้าเบิดคืนเอา
จะไปขาย
<chuckles>
เราก็เรา40
อืม
เขาเอากว่า 40มาตั้งไว้ให้โป๊กไง
ขนมปัง
อืม
โอ้ มันก็คือซัวแฮงใส่สนอก
เออ
ว่าเจ้าของ
อืม
เนี่ย
นะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านะครับก็ นี่แหละครับเลขน้องบูมเนาะยายเนาะ ก็ได้เบิ่งกันได้เห็นกันแล้วนะครับว่าน้องบูมชี้ตัวไหนนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สไตล์ธนากรด้วยเด้อนะครับนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆจากน้องบูมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ยายสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับนะครับครับผมนะ
ค่ะสวัสดีจ้า
ก็บ๊ายบายครับ